หินในแก้วน้ำ เสียงสายฝนโปรยเบาๆเคาะลงบนหลังคาของโรงเรียนแห่งหนึ่งอย่างเป็นจังหวะ เสียงนั้นไม่ดังมาก แต่ก็ชวนให้นักเรียนในห้องเรียนเกิดความง่วงงุนไปกับบรรยากาศที่เป็นใจเช่นนี้ ในช่วงเวลาบ่ายที่อากาศเย็นผิดปกติ ผนังปูนที่มีรอยร้าวจางๆ สะท้อนแสงขาวจากหลอดไฟบนเพดานห้องเรียน ที่กระพริบอย่างเป็นจังหวะ เด็กนักเรียนชายชั้นม หกทับห้ากว่า สี่สิบ คน นั่งกระจัดกระจายบนโต๊ะเรียนเก่า บ้างก็นั่งเหม่อมองสายฝนโปรยปราย บ้างก็เอนหลังฟุบลงไปที่แขน บ้างก็ก้มหน้าแอบกดมือถือใต้โต๊ะโดยไม่สนใจสายตาใคร พวกเขากำลังรอเรียนในคาบเรียนวิชาสังคม คาบเรียนที่หลายคนมองว่าไม่มีความหมายในการใช้ชีวิต พวกเขาเรียนเพราะต้องเรียน ท่องจำเพราะต้องสอบ แต่ไม่มีใครเชื่อว่าเรื่องพวกนี้จะใช้ได้ในชีวิตจริง ยิ่งกับชีวิตที่ยังไม่เริ่มต้นมันยิ่งดูไกลเกินกว่าจะเข้าใจ เสียงลมหายใจเบื่อหน่ายลอยในอากาศ ไม่มีใครรู้ว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า พวกเขาจะเปลี่ยนความคิดต่อการเรียนวิชาสังคมไปตลอดกาล เมื่อครูผู้ผาเดินเข้ามาในห้องเรียน พร้อมกับเอ่ยขึ้นว่า วันนี้ครูจะสอนโดยไม่เปิดหนังสือเรียนนะ เสียงนั้นไม่ดังนัก แต่กลับทำให้ห้องที่วุ่นวายค่อยๆเงียบลงอย่างประหลาด มันไม่ใช่แค่เพราะน้ำเสียงของเขา แต่เพราะคนพูดคือครูภูผา ชายวัยหกสิบปี ผู้ที่นักเรียนทุกคนเรียกขานด้วยความเกรงใจ แม้จะไม่เคยตวาด ไม่เคยตีนักเรียนเลยก็ตาม ครูภูผาไม่ใช่ครูที่นักเรียนรัก แต่เป็นครูที่ไม่มีใครกล้าลบหลู่ เขาเป็นคนเงียบขรึม ไม่พูดเยอะ ไม่เข้าข้างใคร แต่กลับทำให้นักเรียนส่วนใหญ่เกรงใจโดยไม่รู้ตัว ในมือของครูภูผาถือถังใบเล็กสามใบ และแก้วน้ำใสใบใหญ่ พร้อมกล่องพลาสติกที่ภายในบรรจุหินก้อนโตๆ ไม่มีใครเข้าใจว่าครูภูผากำลังจะทำอะไร เสียงของสายฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่บัดนี้ภายในห้องเรียนกลับเงียบผิดปกติ ทุกสายตาจับจ้องที่มือของครูภูผาอย่างสนใจ มือที่กำลังจัดวางสิ่งของทีละชิ้นบนโต๊ะเรียนหน้าห้อง ด้วยความนิ่งราวกับนักบวช สิ่งของธรรมดาเหล่านั้นไม่ควรมีอำนาจมากนัก แต่ในบรรยากาศเงียบงันตอนนั้น มันกลับดูมีพลังอย่างน่าประหลาด ราวกับเหมือนเวลาในห้องถูกหยุดไว้ชั่วขณะ บางคนเริ่มเก็บมือถือ บางคนเริ่มเงยหน้าขึ้นจากโต๊ะ และมีบางคน โดยเฉพาะใครคนหนึ่งที่นั่งอยู่หลังห้อง เริ่มกลับมาตั้งใจฟัง แม้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไม และทั้งหมดนั่นก็คือบทเริ่มต้นของบทเรียนที่จะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาล ในห้องเรียนของนักเรียนชั้นม หกทับห้า มีเด็กชายคนหนึ่งนั่งนิ่งอยู่หลังห้อง มุมที่แสงไฟจากเพดานส่องมาไม่ค่อยถึงโต๊ะของเขามากนัก มันเป็นมุมที่โต๊ะเก่าๆ มีรอยขีดเขียนที่ไม่มีใครสนใจจะลบมันออก เด็กชายคนนั้นชื่อติน เป็นนักเรียนชายร่างสูง ผิวเข้ม ดวงตาคล้ำลึกและดูเศร้าหมอง เสื้อนักเรียนของเขาไม่เคยเรียบร้อย กระเป๋านักเรียนก็ยับยุยี่เหมือนคนไม่เคยจัดอะไรให้เป็นระเบียบ ตินไม่ใช่เด็กที่ครูต้องจับตา เพราะเขาไม่ใช่คนที่สร้างปัญหา แต่ก็ไม่ใช่คนที่ทำให้ใครภูมิใจ เขาอยู่ตรงกลางระหว่างคนดีกับเด็กมีปัญหา เขาแค่เลือกที่จะอยู่เงียบๆ เหมือนคนที่ไม่ได้หายใจด้วยความหวัง แต่ก็ยังไม่กล้าพูดคำว่าเหนื่อย แม้ภายนอกเขาจะดูไม่ทุกข์ร้อน แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่มีใครเคยถามไถ่ นั่นเป็นเพราะแม่ของตินป่วย หญิงร่างเล็กที่เคยแข็งแรง ตอนนี้ต้องนั่งขัดสมาธิอยู่หลังเตาข้าวแกง เพราะขาเริ่มไม่มีแรง แต่แม่ของเขายังคงฝืนขายของทุกวัน ไม่เคยบ่น ไม่เคยร้องไห้ให้ใครเห็น แม้ในบางครั้ง ตินก็อยากถามว่าแม่ไหวไหม แต่ก็ได้แค่คิดในใจ เพราะเขาไม่มีคำตอบให้แม่เลย พ่อของเขาไม่อยู่แล้ว และโลกของตินมีเพียงแม่กับตัวเขาเอง เงินทุกบาทที่แม่หามาได้ ต้องแลกกับหยาดเหงื่อและกลิ่นน้ำมันที่ติดอยู่บนเสื้อผ้าทุกตัว ตินฝันมานานแล้วว่าเขาจะต้องเปลี่ยนชีวิตครอบครัวให้ได้ เขาเคยฝันอยากเป็นโปรแกรมเมอร์ เคยคิดว่าจะทำคลิปสอนเขียนโค้ด หรือไม่ก็เปิดร้านเกมให้เด็กๆมาเล่น และมีมุมกาแฟให้แม่ได้นั่งคอยอย่างสบาย แต่ทุกครั้งที่เขาคิดจะเริ่ม มันก็มักจบลงด้วยคำว่าเอาไว้ก่อน คำเล็กๆที่ค่อยๆกัดกินฟันของเขาทีละน้อยจนเกือบไม่เหลืออะไร และในวันนี้ตินยังคงนั่งอยู่ในห้องเรียนตำแหน่งเดิม มองดูสายฝนที่โปรยปรายลงมาไม่ขาดสาย มองดูครูภูผาที่วางของลงบนโต๊ะนั้นอย่างเงียบสงบ เขาเกิดความสงสัยว่า ครูภูผาเอาหินมาทำอะไร และครูกำลังจะสอนอะไรที่ไม่ได้อยู่ในข้อสอบอีกอย่างนั้นเหรอ แต่ไม่รู้ทำไมมือของเขากลับวางโทรศัพท์ลง สายตาเริ่มจับจ้องไปที่หินในถังใบนั้น ใจเขาเหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง บางอย่างที่เขาเองก็ไม่รู้ว่ามันคือคำตอบ หรือแค่ความหวังเงียบๆที่ไม่เคยมีใครมอบให้ และในขณะที่ไม่มีใครในห้องสนใจ ตินกลับรู้สึกได้ว่า วันนี้อาจเป็นวันที่เขาจะได้ยินคำสอนที่เปลี่ยนชีวิตของเขาได้จริงๆ เมื่อครูภูผาเริ่มหยิบหินก้อนใหญ่ขึ้นมาก้อนหนึ่ง ก่อนจะย้อนมันลงไปในแก้วน้ำใสอย่างมั่นคง แล้วตามด้วยหินอีกก้อน และอีกก้อน ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีเสียงพูด ทุกสายตาเริ่มจับจ้องการกระทำของเขาโดยอัตโนมัติ เหมือนเวลาทั้งห้องถูกดูดเข้าสู่บทเรียนที่ไม่มีในตำรา หินก้อนใหญ่พวกนี้ ครูจะเปรียบมันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของเรา นั่นคือครอบครัว ความฝัน สุขภาพ หรือจิตใจของเรา ครูภูผาพูดขึ้นหลังจากวางหินก้อนสุดท้ายลงในแก้วก้อนหินเหล่านั้นที่ใส่พอดีกับปากแก้ว และมันก็ดูจะเต็มแก้วใบนั้นแล้ว แต่เขายังไม่หยุด ครูภูผาหยิบถังใบที่สอง ภายในถังมีหินก้อนเล็กๆจำนวนมาก เขาค่อยๆเทก้อนหินเหล่านั้นลงในแก้วใบที่เต็มไปด้วยหินก้อนใหญ่ หินก้อนเล็กๆไหลแทรกตัวลงไปในช่องว่างระหว่างหินก้อนใหญ่ บางก้อนตกลงมาอย่างช้าๆ บางก้อนกระทบแล้วเด้งเบาๆ ก่อนจะกลิ้งหายไปตามซอกที่ไม่มีใครมองเห็น เอาล่ะ หินก้อนเล็กๆพวกนี้ ครูจะเปรียบว่ามันคืองานเงิน ภาระหน้าที่ ซึ่งมันจำเป็นกับการดำเนินชีวิต แต่ก็ยังไม่ใช่หัวใจของการใช้ชีวิตทั้งหมด ครูภูผาพูดพลางเขย่าแก้วนิดๆ เพื่อให้หินก้อนเล็กแทรกตัวลงไปได้ง่ายตามช่องว่างที่มี บางคนเริ่มก้มลงมองโต๊ะตัวเอง บางคนขมวดคิ้วเหมือนกำลังย้อนมองชีวิตตัวเองเงียบๆ และครูภูผาก็หยิบถังใบสุดท้าย ถังใบนี้เต็มไปด้วยทรายละเอียด ไม่มีใครพูด ไม่มีใครถาม ในห้องเรียนมีเพียงเสียงสายฝน และเสียงกรดไหลกรูลงในแก้วน้ำใบเดิมที่มีทั้งหินก้อนใหญ่และหินก้อนเล็กอย่างแผ่วเบา เม็ดทรายเริ่มแทรกตัวลงทุกซอกทุกมุมของพื้นที่ว่างเล็กๆภายในแก้วใบนั้น ที่ไม่มีใครมองเห็นในตอนแรก แต่ในบัดนี้มันกลับเต็มไปด้วยทรายละเอียดที่แทรกผ่านระหว่างช่องว่างเหล่านั้น พอเติมทรายจนเต็มแก้วใบนั้นก็ดูเหมือนเต็มและอัดแน่น ราวกับไม่มีที่ว่างเหลือให้แม้แต่อากาศจะไหลผ่านไปได้ ส่วนทรายพวกนี้คือเรื่องจุกจิก เรื่องเล็กน้อย ความบันเทิง ความวุ่นวาย เรื่องไร้สาระทั้งหลายที่เรายอมให้มันเข้ามาเต็มพื้นที่ในชีวิตโดยไม่รู้ตัว ครูภูผาพูดขึ้น เขาวางถังเปล่าลงเบาๆ แล้วเงยหน้าขึ้นมองนักเรียนทีละคน ภายในห้องเรียนยังคงเงียบสงบ แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะเบื่อหรือรอเวลาเลิกเรียน แต่เป็นความเงียบที่มาจากความรู้สึกสะเทือนบางอย่างในใจ ตินมองแก้วใบนั้นอย่างจดจ่อ ในหัวเขาเริ่มนึกถึงสิ่งที่เขาเคยเรียกว่าความฝัน นึกถึงแม่ที่นั่งอยู่หลังเตา นึกถึงแอปเกมในมือถือที่เขากดเข้าไปทุกวัน เพื่อหนีจากความจริงที่เขาไม่เคยกล้าต่อสู้ และตอนนี้เขากำลังนึกถึงพื้นที่ในชีวิตที่เขาปล่อยให้ทรายเล็กๆกลืนกินไปจนแทบจะไม่เหลือช่องว่างให้สำหรับสิ่งสำคัญเหล่านั้น หลังจากครูภูผาเททรายลงแก้วจนเต็มไปเมื่อครู่ เขาวางแก้วใบนั้นไว้บนโต๊ะและเขียนบนกระดานดำอย่างเงียบๆ เขาเขียนประโยคหนึ่งลงไปด้วยลายมือที่เรียบง่ายแต่มั่นคง ถ้าพวกเธอใส่ทรายลงไปก่อน หินก้อนใหญ่เหล่านั้นจะไม่มีที่พอให้ใส่ลงไปได้มากมายเช่นนี้ เพียงเท่านั้นห้องทั้งห้องก็ตกอยู่ในความเงียบที่เงียบงันกว่าทุกครั้ง ครูภูผาหยิบแก้วเปล่าอีกใบขึ้นมา วางลงกลางโต๊ะแล้วเขาก็เริ่มเททรายลงไปก่อน โดยไม่พูดอะไร เมื่อทรายเต็มเกือบครึ่งแก้ว ก็กลืนทุกพื้นที่จนมองไม่เห็น จากนั้นเขาก็หยิบหินก้อนใหญ่ขึ้นมา หินแบบเดียวกับที่เคยใส่เป็นอันดับแรกในแก้วก่อนหน้า แล้วพยายามหย่อนลงไป เสียงของหินกระทบขอบแก้ว แต่ไม่สามารถลงไปถึงก้นแก้วน้ำได้ ก้อนถัดไปก็เช่นกัน มันติดอยู่แค่ปากแก้ว เพราะไม่มีช่องว่างให้มันลงไปได้เลย ครูภูผาไม่ได้พูดอะไรออกมาทันที เขาแค่เงยหน้ามองนักเรียนทั้งหมด แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เบากว่าทุกครั้งที่ผ่านมา แต่กลับดังที่สุดในใจของใครบางคน บางคนใช้ชีวิตหมดไปกับทรายเล็กๆเหล่านี้ ดูข่าวดราม่าในโทรศัพท์ ดูละครเรื่องใหม่ มีความขี้เกียจ มีความลังเล หรือใช้มันหมดไปกับความบันเทิงจนลืมชีวิตของตัวเอง แล้วก็อ้างว่าไม่มีเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ คำว่าไม่มีเวลาเหมือนสะกิดอะไรบางอย่างในใจของนักเรียนหลายคน ตินเองก็นิ่งเงียบ เขานิ่งจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เขารู้ว่าเขาคือหนึ่งในนั้น ครูภูผาพูดต่อโดยที่สายตาเหลือบมองไปทั่วห้อง ก่อนจะหยุดที่เขา แม้จะเป็นเพียงเสี้ยววินาที แต่ตินกลับรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุทั้งตัว ไม่มีเวลาให้แม่ ไม่มีเวลาไปหาหมอ ไม่มีเวลาเริ่มทำสิ่งที่ฝัน และไม่มีเวลาแม้แต่จะถามตัวเองว่า ชีวิตแบบนี้ใช่สิ่งที่เราอยากเป็นจริง ๆ หรือเปล่า เสียงนั้นไม่ได้ดุดัน แต่กลับสั่นสะเทือนลงลึกไปในจิตใจของติน ตินหลบตาลงทันที มือข้างหนึ่งบีบแขนเสื้อไว้แน่น ราวกับจะควบคุมความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นในใจ บางอย่างในอกของเขากำลังขยับอย่างชัดเจน มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกผิด แต่มันคือความอึดอัดที่ก่อตัวมานานกับคำถามที่เขาไม่เคยกล้าถามตัวเองจริง ๆ นั่นคือคำถามที่ว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตแบบที่อยากเป็น หรือแค่ปล่อยให้ทรายมันไหลเข้ามาจนเต็มเท่านั้น ในเย็นของวันนั้น หลังจากจบคาบเรียนของครูภูผา ตินเดินกลับบ้านในสภาพเสื้อนักเรียนที่เปียกหมาดมาดๆเขาไม่ได้รีบเดินเหมือนวันก่อนๆ แต่กลับเดินช้าลง ช้าพอที่จะคิด ช้าพอที่จะฟังเสียงของสายฝน และช้าพอที่จะได้ยินเสียงของตัวเองที่เงียบมานาน แก้วของชีวิตเราใส่อะไรลงไปก่อนกันล่ะ เสียงของครูภูผายังดังก้องในหัว เมื่อตินเลี้ยวเข้าซอยบ้าน กลิ่นควันจากร้านข้าวแกงของแม่ก็ลอยมาแตะจมูก มันเป็นกลิ่นที่เขาคุ้นเคยทุกวัน แต่วันนี้กลับรู้สึกถึงมันมากกว่าทุกครั้ง ร้านข้าวแกงเล็กๆหน้าบ้านเงียบกว่าทุกวัน ถาดอาหารที่เคยมีให้เลือกหลายอย่าง วันนี้เหลือแค่ไม่กี่หม้อ ตินเห็นแม่กำลังนั่งหลังเตา มือข้างหนึ่งคอยคนแกง อีกข้างถือผ้าเช็ดเหงื่อที่ไม่ยอมหยุดไหล เธอคงเหนื่อย แต่ก็ไม่เคยบ่น ตินเดินเข้าไปนั่งข้างๆ โดยไม่พูดอะไร มองดูมือของแม่ที่เริ่มสั่น ดวงตาที่มีรอยคล้ำ และแววตาที่พยายามซ่อนความอ่อนล้าไว้หลังรอยยิ้มเดิมๆ เหนื่อยไหมครับแม่ เขาถามเบาๆ เหมือนกลัวว่าคำถามนี้จะทำให้แม่ร้องไห้ แม่ของตินชะงักไปเล็กน้อย เธอวางทัพพีลงช้าๆ หันมามองหน้าติน แววตาของเธอเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะน้ำตา แต่เพราะมันมีความอ่อนโยนในแบบที่ตินไม่เคยเห็นชัดขนาดนี้มาก่อน เหนื่อยทุกวันแหละลูก แต่แค่ได้ยินคำนี้แม่ก็หายเหนื่อยแล้วจ้ะลูก คำตอบธรรมดา แต่กลับดังในใจตินราวกับเสียงระฆัง มันเหมือนคำพูดที่แม่พูดผ่านทุกการเสียสละ ผ่านทุกวันที่ไม่ได้พัก และผ่านความเจ็บปวดที่ไม่มีวันเล่าออกมาให้เขาได้รับรู้ คำว่าเหนื่อยแต่ยังยิ้มได้ของแม่ มันก้องอยู่ในใจเขานานพอที่จะทำให้บางอย่างข้างในเปลี่ยนเขาไปตลอดกาล ตินลุกขึ้นเงียบๆ เดินกลับเข้าห้องโดยไม่พูดอะไร เขาปิดประตูลงเบาๆ เข้าไปในห้องนอนเล็กๆของเขา ตินเคยนอนฝันถึงสิ่งที่เขาอยากทำมากมาย แต่เขากลับไม่เคยลงมือทำอะไรให้ฝันนั้นเป็นจริงเลย เขาวางกระเป๋า เปิดโทรศัพท์ และเริ่มลบแอปเกมบางตัวที่เคยเล่นเพื่อหนีโลกแห่งความจริง หน้าจอดูโล่งลงเล็กน้อย แต่หัวใจกลับโล่งขึ้นมาก ตินคว้าสมุดจดเล่มเก่าที่เขาเคยใช้เขียนเล่น แต่ในวันนี้เขาเขียนทุกอย่างที่เขาคิด ลงไปในสมุดอย่างจริงจัง ลายมือยังคงสะกดผิดเป็นบางคำ แต่ทุกตัวอักษรเต็มไปด้วยความตั้งใจ หาทุนเรียนต่อ พาแม่ไปหาหมอ อ่านหนังสืออย่างน้อยวันละสามสิบนาที เขานั่งมองกระดาษแผ่นนั้นอยู่นาน เหมือนกำลังบอกตัวเองว่า ฉันจะทำได้ ตินยังไม่ใช่คนใหม่ในทันที เขายังไม่รู้อนาคตจะเป็นอย่างไร แต่ในเวลานี้เขารู้แล้วว่า เขาจะเริ่มจัดชีวิตของเขาใหม่ และครั้งนี้เขาเลือกที่จะใส่หินก้อนใหญ่ลงไปก่อน ชีวิตของเราก็เหมือนแก้วน้ำหนึ่งใบ ถ้าเราใส่แต่ทรายลงไปก่อน สิ่งสำคัญในชีวิตของเราก็จะไม่มีที่ว่างเหลือ หากตอนนี้ชีวิตเราดูวุ่นวาย ไม่มีเวลา ไม่มีแรง ไม่มีฝัน บางทีมันอาจไม่ใช่เพราะชีวิตเรายุ่งเกินไป แต่อาจเป็นเพราะเรากำลังเรียงลำดับการใช้ชีวิตผิดมาตลอดอยู่ก็ได้ แต่ก็โชคดีที่ชีวิตของเรายังสามารถจัดลำดับใหม่ได้เสมอ เพียงแต่เราต้องกล้าที่จะยอมเทของเดิมออกก่อนที่มันจะสายเกินไป